เต็มเปียเลยนะครับผมกำลังพอดีนะครับผม เฮ้ยเผื่ออยู่พุ่มนี้อีกหลังนึงนะครับผม โอ้ สวัสดีครับ ออกมาซ้ำแถวแถวเก่านะครับผมตอนนี้ผึ้งบินตัดผมละ มากับเจ้าแม็กนะครับผมก็ขี่ม้านะครับขี่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วผึ้งมันบินตัดนะครับผมก็เลยจอดรถวนจอดรถ ดูนะครับ เนี่ยครับผมไปหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ไอ้ตัวที่มันบินตัดนะครับผม เห็นไหมเสียงนะครับผม ตอนนี้ผมได้ยินแต่เสียงนะครับ เดี๋ยวผ่านหน้ากล้องผมจะบอกนะฮะ ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมดูช่องนี้นะครับผมช่องเนี้ยระหว่างเนี้ยมันจะมาเนี่ยนะ เห็นไหมฮะมาแล้วสองตัวคู่เลยนะครับผม เห็นไหมฮะมาแล้วสองตัวคู่เลยนะครับผม ปีนี้ป่าคือป่าหญ้าเนี่ยป่าล้างเนี่ยมันเยอะนะครับผม นี่เนี่ยที่ผมต้องการแบบนี้นะครับ แต่ถ้าที่ตรงไหนฉีดยาเยอะๆทำไร่เตียนอย่างเงี้ยไม่อันนั้นไม่ work นะครับ ผึ้งมันจะน้อยหน่อย แต่ถ้าอย่างเงี้ยผึ้งลงเยอะเพราะว่าอาหารเนี่ย พวกนี้ก็เช้าเช้านะครับกินนะฮะ เนี่ยพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเช้าๆนะฮะ หนูจอดตรงนั้นแหละลูก ให้พี่แม็กรอที่รถนะครับผม มันบินตัดไปตัดมา อ๊บ นี่ครับ มุ่นดูก่อนนะครับผมว่าใช้ได้หรือเปล่า ไปใช้ได้ครับผม ไปครับผมดูกัน ขอนะครับถึงจะรังเล็กแต่ก็ได้น้ำได้เนื้อก็เอานะครับผม ได้ยินเสียงนกจับคาหรือเปล่าฮะนั่นแหละครับผม ศัตรูของผึ้ง คือเป่าควันเข้าไปก่อนนะครับผม ข้างในนี่มืดนะฮะมันเป็น เครือเถากลุ่มนะแตกแล้วครับผม เต็มเปียเลยนะครับผมกำลังพอดีนะครับผม โอ้โห ควันเยอะจัดนะครับเพราะว่าในซุ้มนี่มันไม่มีที่อากาศ ออกไปไหนเลยนะครับผม เนี่ยครับผมผึ้งเกาะ คุมอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าแดดไม่ส่องเนี่ยออกหากินคือช้ามาก น้ำเลยฝ่อนะครับน้ำไม่ค่อยมี ก็จะออกประมาณใกล้ๆเที่ยงเลยนะครับเพราะว่า แดดไม่ส่องนะครับตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ ถึงได้ออกหากินนะครับผม นี่แหละครับผึ้งที่เกาะหมกเกาะต่ำนะครับ มันจะอยู่แบบนี้แล้วก็ออกหากินเนี่ยมันไม่ค่อยออกว่างั้นเถอะนะครับผม น้ำทั้งนั้นนะ ไม่ได้เอากรรไกรก็มาเลย น้ำพุทราครับผม ก็เดินตามมาเลยนะครับผม ให้พี่แม่ก็แฝงมาปุ๊บเรามั่นใจนะฮะ ก็ยังไงก็เจอนะครับผม ขอควันสักหน่อยหนึ่ง ขอเด้อ เนี่ยครับใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กเหมือนกันนะครับ คือ โลกว่าเลยนะฮะเกาะนานนะครับผมรอยถอดไปเที่ยวนึงตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยครับผมแล้วเป็นรอยทิว สังเกตมันเป็นรอยทิวดำๆนี่ใช่ไหมฮะเนี่ยนะครับ อันนั้นคือหยอดใหม่ส่วนเที่ยวกลางที่เหลือๆนั่นคือเที่ยวสองแล้วเที่ยวแรกมันถอดไปแล้วนะครับผม ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะฮะเดี๋ยวเวลามีอยู่นะครับต้องรีบนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าตัวมันออกหากินสายนะฮะ มันเหมือนจะมีตัวบินเลยมานะครับ ผมก็เลยเดินมาดูอีกเลยจากรังที่ผมตีนะครับ เพราะว่าตัวมันบิน มันออกคนละเลนนะครับผม เครือเถาทั้งนั้นเลยฮะที่กินเนี่ยนะครับไอ้เครือสีม่วงๆเนี่ยนะครับผม ช่วงนี้กำลังออกดอกนะครับ เหมือนกับผึ้งจะอยู่ทางนี้อีกรังนึง ออกเอื่อยมาแล้วครับผม เฮ้ยเพิ่งอยู่พุ่มนี้อีกรังนึงนะครับผม โอ้ เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับผม อันนี้รังแรก หาครบก่อนครับเพราะผมมีกลิ่นรังแรกแล้วนะครับจะเดินตุ่มสี่ตุ่มห้าไปไม่ได้ เดี๋ยวหน้าปูดนะฮะ ครบอะไรก็ได้นะครับผม จุดแล้วก็ดับแค่นั้นเอง ให้สนิทนะครับ อันนี้ต้นคอมมิวนิสต์แห้งนะครับผม อันนี้ฮะ ใช้ได้หมดฮะ งามไส้เลยสองรังซ้อนนะครับผม หมานครับแบบนี้นะฮะ ผึ้งต่ำมันตามง่ายนี้นะครับผม เดินตามตัวเลียดมาเป็นสายเลย ปะลุ้น เมื่อกี้บอกให้แม็กแล้วว่าให้อยู่ที่รถอีกนะครับเพราะว่า พ่อจะเดินมาดูอีกเพราะว่ามันเหมือนกับผึ้งบินมา หักลงเข้าพุ่มนี้นะ อันนี้เบลเลอร์เลยครับ โอ้โห คุ้มครับผม คุ้ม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  น้องๆก่อนเข้าผึ้งเป่าตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมเนี่ยนะครับเป่าตรงหลังกล้องผมเนี่ยผมอยู่ห่างประมาณ1 วา นะครับจุดให้ควันนะครับผมแล้วก็เป่าเข้าไปนะครับ เห็นไหมว่าผึ้งมันตื่นแล้วนะครับผม พอตื่นแล้วก็มาทางนี้นะครับ เป่าอีกหนนะครับผม แค่นี้เองนะครับ ทีนี้ก็เฉาะได้เลยนะครับผม ขอกันทีเดียวนะครับผม โอ้โห น้ำไม่ค่อยดีนะครับมันเกาะครึ้มจัดนะครับผม จะมีก็เกสรนะ เหมือนเมื่อวานเลยนะครับผม ผึ้งรุ่นเดียวกันหมดนะฮะ ไฟป่าสำคัญน้องๆก่อนออกต้องดับให้หมดนะครับ ดับให้สนิทนะครับผม เมื่อกี้ผมเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่ประมาณ5 นาที10 นาที คือนั่งพักเหนื่อยไปด้วยผึ้งไม่ต่อยนะฮะผึ้งต่อยไม่ตายแต่ถ้าไฟป่าไหม้เนี่ย อันนั้นตายนะครับผม <laughs> ขอแล้วกันแบบนี้นะครับผม ขาวอ่อนนะครับช่วงนี้เที่ยวสอง นะครับอันนู้นเที่ยวแรก ขาวมาช่วงนี้เนี่ยมันจะใส่เที่ยวสองเนี่ยเป็นทิวมาเนี่ยนะครับ โอเคเลย ส่วนน้ำได้แค่กักเดียวนะครับผมนอกนั้นเกสรนะครับก็ยังดีนะครับผมที่ได้นะครับ ไปหากันเรื่อยๆนะครับผมเพิ่งกินถึงเย็นนะฮะลงได้ออกแล้วมันจะออกหากินถึงเย็นในหน้านี้นะครับผมกินพวกเกลือเถาอย่างเงี้ยนะครับผม ดอกแบบนี้นะครับผมแล้วก็ดอกไม้ยะลาบเครือก็ยังกินอยู่ในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าอากาศมันเย็นมันออกสายนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับผม สวัสดีครับ